มาถึงเวียดนามไม่ได้กินซีฟู้ดถือว่ามาไม่ถึง และนี่คือร้านที่แพรมาค่ะอยู่ในโฮจิมินห์คือร้านอะไรก็ไม่รู้นะคะ
หือ
แพรเดินผ่านมาแล้วเจอเห็นว่าคนเยอะดีไหนลองเข้ามาหน่อยสิแกเจ้าของร้านมาแนะนำเมนูด้วยตัวเองเลยอะสรุปร้านนี้กำลังเป็นกระแสอยู่ในโฮจิมินห์เว้ยแพรบอกเขาเลยค่ะว่า
เห็น
this one for me please แกใครเคยไปเวียดนามอะเนี่ยมันคือน้ำอะไรอะเหมือนชาดำก็ไม่ใช่ชามะนาวก็ไม่เชิงคือมันอร่อยกลมกล่อมมาก
นี่ มันจะ
นี่นะคะชีเสิร์ฟเป็นเมนูทะเลรวมค่ะ
ละ
เป็น feel แบบหม้อไฟกับน้ำต้มยำอะเขาจะใส่เครื่องมาให้แน่นๆเลยมีหอยกุ้งหมึกแพรไม่มั่นใจอะแกว่าเนี่ยคือกุ้งมังกรหรือเปล่าถ้าเป็นกุ้งมังกรจริงๆอะถือว่าคุ้มมากเลยนะเพราะว่าเมนูเนี้ยไม่ถึง
ว่า
สามร้อย พี่พนักงานเห็นว่าแพรแกะกุ้งไม่ได้สักทีเขาก็เลยมาแกะให้น่ารักมากๆเลยอะ Amazing มากที่ที่เนี่ยเขามีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยอะแพรคิดว่าเวียดนามจะไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ก็จิ้มไปเลยสิคะกุ้งกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเลิศๆแพรแอบรู้สึกว่าเขาใส่วาซาบิเข้าไปด้วยอะเพราะว่ากินเข้าไปปุ๊บมันรู้สึกฉุนจมูกนิดนึงแต่ว่าโคตรอร่อยอะจริงๆแล้วอะคนเวียดนามกินน้ำจิ้มนี้ค่ะน้ำจิ้มพริกเกลือรสชาติจะแปลกๆนิดนึงอะแกจะมีความหวานๆเค็มๆมันๆถือว่าไม่ผิดหวังเลยค่ะที่เข้ามาถ้าใครอยากจะมากินตามที่โฮจิมินห์นะคะร้านนี้มีชื่อว่า
อ้อ นะ แพ้ ถือ มา
My shop name Lucky.
ร้านนี้ถือว่าโอ